ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีหัวข้อเรื่อง จงเตือนตนเองด้วยตนเอง จงเตือนตนเองของตนให้พ้นผิด ตนเดือนตนเตือนจิต ตนได้ใครจะเหมือน ตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือน อย่าแชร์เชือนจงเตือนตนให้พ้นภัย ครับ หากเราตั้งสติให้อยู่กับตัวเราเองตลอด เราจะรู้ทันและเตือนให้สิ่งที่เรากำลังคิดกำลังทำหรือกำลังพูดว่าสิ่งเหล่านั้นทำลงไปด้วยความยากด้วยด้วยความหลงความโกรธหรือทำไปด้วยสติความเป็นปกติในตัวเรา จงอย่าทำอะไรไปเพียงเพราะรู้สึกจากอารมณ์และความรู้สึก เพราะสิ่งเหล่านั้นย่อมเกิดจากกิเลสทิฏฐิในตัวเราไม่ใช่เกิดจากความเป็นปกติของเราแต่อย่างใด เมื่อรู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเรา ก็จงเตือนตนให้พ้นภัยจากกิเลสในตัวของเราด้วยนั้นนะครับ ครับ วันนี้ผมจบไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ